สวัสดีครับผม channel Sharp คนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็จะมาบอกว่า ตอนนี้เราพูดดังแล้วนะผมก็ เราอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ อ่า ซึ่งตอนนี้ ผมก็อยู่ที่นี่มาประมาณ สี่ห้าวันละ ไม่รู้ว่าจะได้อยู่ต่อหรือเปล่าแม่ผม อ่าเขา เป็นความดันสูงอะครับ เออเขาผมก็เลยต้อง อยู่ที่นะผมก็เลย อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปลง YouTube บ้างนะครับผม ว่าติดดูแลนะครับผม แล้วก็ แล้วก็จะตั้งใจทำนะครับผม อ่าเพื่อทุกคนนะครับผมเพื่อแฟนคลับที่ติดตามผมอยู่นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ช่วงโควิด สิบเก้า ก็ ไปไหนมาไหนก็สวมแมสด้วยนะครับผม นะครับตอนนี้ก็มาบอกแค่นี้ครับผมว่ามาบอกว่ายังแบบ ยังยังสบายดีอยู่นะผมยังสบายดีอยู่ อ่าครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็รอติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผม เราดูคอนเทนต์ใหม่ๆนะผมที่เราจะทำในช่องนะผม บ๊ายบาย